วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัญญาทองคำตลาดโคแม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บวก เจ็ดจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ หรือ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ โดยค่าดอลลาร์ที่อ่อนค่าจะเพิ่มความน่าดึงดูดของทอง ทำให้สัญญาทองมีราคาถูกลงสำหรับผู้ถือครองเงินสกุลอื่น ส่วนการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะช่วยลดต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองทองคำ เนื่องจากทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ย ทั้งนี้นักลงทุนจับตาผลการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในวันนี้ ที่จะมีการประกาศผลการประชุมในคืนนี้เวลา หนึ่งนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย และหลังจากนั้นอีกครึ่งชั่วโมง นายเจอโรมพาเวล ประธานเฟดจะจัดการแถลงข่าวพร้อมตอบข้อซักถามของสื่อมวลชน เกี่ยวกับทิศทางนโยบายอัตราดอกเบี้ยของเฟดในช่วงที่เหลือของปีนี้